นะครับ ได้ส้มผักแป้นห่อหนึ่งพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมคือเก่านะครับ มื้อนี้เก่งกาจฟาดเรียบนะครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินเมนูเด็ดๆเลยครับพี่น้อง อีสานอีสานบ้านๆนะครับ ในเมืองกรุงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เมนูเด็ดกุ้ง ก้อยกุ้งโคโยตี้ครับพี่น้องเนาะ อู้ย ก้อยกุ้ง ตอนแรกมันก็เต้นอยู่ดอกครับ ตอนถ่ายวิดีโอเนาะ เสร็จไปเสร็จมามันเริ่มบ่เต้นนะครับ แต่ว่าก็สดแซ่บคือเก่าพี่น้อง มา แต่งพาข้าวพาน้ำมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ มาพร้อมกับผักแพวสะระแหน่ ส้มผักแป้นพี่น้อง ผักกาดหินเนาะ นี่พี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสองก้อนนะครับมื้อนี้ นี่เอาเปิดทีละก้อนครับ เป็นข้าวเหนียวดำนะครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวดำนุ่มๆเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมกันมานะครับเด้อ เป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับเนาะ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ก็ขอครับ ขอความกรุณาอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ มาพี่น้องแต่งพาข้าวพาน้ำมากินนำกัน บ่ต้องเว้าโดนครับมื้อนี้ แซ่บๆ เมนูอีสานบ้านๆครับ ก้อยกุ้งโคโยตี้ แซ่บครับ ซื้อตลาดมาครับ มาก้อยเองครับพี่น้องมื้อนี้ เด็ดครับ สดๆด้วยครับ แต่ว่าก้อยไปพักหนึ่งมันก็สิบ่ได้เต้น บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องให้น้องเบิ่งครับ ฟ้าวครับมื้อนี้หิวข้าวแฮง เลิกงานมา เอ้า พี่น้องคุยนะครับเนาะ ไม่มีผักคุย ใส่สดนะครับ นะ พี่น้องเห็นคลิปนี้จักโมงก็ฝากคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาหลายว่าเห็นคลิปนี้จักโมงนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมโดยการคอมเมนต์แชร์นี่แหละครับเนาะ กดไลค์เนาะพี่น้องเนาะ ไป จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปซุมื้อครับ ไปครับ ลุย คำแรก ถูกใจครับ ส้มกำลังดี นะพี่น้อง สดดีกว่าเนาะ คุยมันสิแบบบ่สะใจครับ บ่ได้คำใหญ่นะพี่น้อง คุยไปพร้อม มาพี่น้องมา แซ่บ โอ้ไม่ได้กินโดนนะครับโดนหลายปีเลยครับ เมนูนี้ แซ่บครับพี่น้อง บ้ากินฮอดบ้านเลยเด้เนาะ <laughs> ก็กินแล้วคิดฮอดบ้านดีๆนะ คุยมันกับบ้านพี่น้องคำว่าไง นะครับ ได้สมผักแป้นห่อหนึ่งพี่น้อง โอ้ย คักเลยครับ ขาดบักสองเศร้านะพี่น้องเนาะโตลมหนาวด้วยครับเด้อ บรรยากาศกำลังสิเย็นนะครับชลบุรี <coughs> นะครับ ข้าวเหนียวสองก้อนบักไงพี่น้อง เหนียวดำนะ อาจจะเบิดครับ <coughs> มาครับ เขือ ฝากพี่น้องคอมเมนต์มาด้วยว่าเมนูก้อยกุ้งกินกับผักอย่างแซ่บที่สุด ผมมักอันนี้ด้วยครับ ใบชมพู ใบชมพูเด็ดครับ มักกะหมูเลย ดอกฝาดๆเปรี้ยวๆนะพี่น้องโอ้ย กินบ่เบิดดอกครับถาดบักใหญ่ได้พี่น้องพุ่นนะโอ้เต็มถาดอันเนี้ย แซ่บนัว ซัดคำยังไงให้พี่น้องนะ เอาพี่น้องมา จวดครับ บ่มีวีแววว่าสิเบิดง่ายพี่น้องหลาย หลายดี100ครับบ่คุ้ม คันกินดิอันนี้นี่อิ่ม3คนเลยพี่น้อง เบิ่งห้อยมันเต้นจนเละเบิด <laughs> พี่น้องส่วนสุดท้ายแล้วส่วนจัดอย่างแล้วเนาะพี่น้องเนี่ย คือว่านะครับขั้นตอนนี้มันยังเต้นอยู่คือสิมุนปุ้ยเลยพี่น้อง <laughs> มาครับต่อเนื่อง เบิดไปแล้วห่อหนึ่งพี่น้อง ทีละครึ่งเสียงดัง วางไว้ โอ้ห่อละ10 บาทใหญ่ใหญ่ก็ปกติเลยครับ ไปเจอร้านเนี่ยโอ้โดนเทีย เพิ่นว่าเพิ่นมาขายบ่ได้ประจำ นะพี่น้อง สมพักแป๊บ อัดความสมครับอีก เพิ่นเศร้ารู้เรื่องครับ โดนกินเทียซะมันแสบเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง บำบัดความหิว <laughs> คันไผกินบ่เป็นก็คือเก่าครับบ่เป็นหยังครับเบิ่งบ่ความบันเทิงเบิ่งบ่ได้ก็รอคลิปหน้าครับมื้ออื่น แซ่บมหัน สุดยอดนะพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแน่นนะพี่น้อง เมนูนี้กินได้ผู้เดียวเบิดบ้าน เพราะว่าน้องเจนมาอยู่ <laughs> ไปครับ ตุ้ย เอ้ย กุ้งสด ใส่กำลังดีครับไข่เต็มท้อง พิกัดด้วยครับ ตลาด เอื้อ ไปสายประทัดเด้อ ไปครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวงวดหน้าผมจะ ซื้อมากินกับตำบักหุ่งนะพี่น้องรอติดตามนะครับเด้อ ฝากเบิ่งให้จบกันเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมเนาะไป ปักแพ้วมีแต่แก่ๆ หอมหินหิน ได้ใบตองมาห้องพี่น้อง เผ็ด เผ็ดแซ่บนะพี่น้องเนาะบายครับ เฮ้ย นะพี่น้องขอคำสุดท้ายแล้วกันเนาะ แซ่บอิ่มครับแน่นไปครับ รสชาติไม่เคยเปลี่ยนเฮ็ดเองแซ่บเอง กินไปได้ก็แซ่บไปนะ แซ่บ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้รอบคำเลยนี่แซ่บอีหลีครับพี่น้องเนาะโอ้ถึกใจครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเด้อที่รับชมกันมาจนจบเด้อครับเด้อก็ฝากคือเก่าครับอยากเห็นผมกินหยังก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้ออะไรจัดได้ก็จัดให้ครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นเมนูบ้านๆนะครับสลับกันไปนะครับพี่น้องเนาะ ก็คือว่าล่ะครับบางที่ทุนทรัพย์เฮามันกินซุมื้อนะครับเนาะมันก็สิเฮ็ดให้ คือว่าล่ะครับเนาะยอดซับยอดหยังมันก็ยังบ่ทันมีรายได้ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ไปให้หลายๆคอมเมนต์มาหลายๆครับ ซอยกันดันนะครับเด้อซอยกันดันเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปแซ่บๆมาให้เบิ่งซุมื้อนะครับพี่น้องโอเคมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเด้อพบกันใหม่มื้ออื่น นะครับเนาะสวัสดีครับมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ